สวัสดีค่ะ มาดูทุเรียนนะคะ อันนี้ ทุเรียนต้นนี้เกือบจะตัดทิ้งแล้วค่ะ เมื่อปีที่แล้ว เพราะว่า ใบยอดไม่เดินนะคะ แล้วก็ เน่าคอดินนะคะ มาดูเน่าคอดิน ก็เลยขุดดินออก รอบๆนะคะ แล้วก็รักษาต้นอยู่ ใบเริ่มสวยแล้วนะคะ จากเดิมใบไม่เดินเลย ยอดไม่เดินเลย นี่กำลังกลับมานะคะ นะ เน่าคอดิน เมื่อปีก่อนนะคะ เกือบจะตัดสินใจตัดต้นนี้ทิ้งแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ปีนี้ปีที่แล้วเด็ดดอกทิ้งหมดออกดอกเยอะมาก เพราะว่ากลัวต้นรับไม่ไหว เพราะไม่มีใบนะคะ ปีนี้ใบกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราใช้แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชคนะคะ ใบสวยมากเลย นี่นะคะ ถ้าตัดทิ้งแล้วปลูกใหม่ คงจะไม่ได้แบบนี้นะคะ นี่คือการแก้ไขทุเรียนที่เจอเชื้อรานะคะ ราลงนะคะ เน่าคอดินค่ะ